คลิปนี้เกิดจากการที่ผมดู One Piece Film Red มาแล้วโคตรชอบนะผม เลยอยากจะมาระบายความในใจว่าผมชอบยังไง และมีข้อเสียอะไรยังไงจากมุมมองของผมนะครับ ย้ำว่า Podcast Review นี่ถือเป็นความเห็นส่วนตัวใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับผม มาพูดคุยกันได้นะผมเกี่ยวกับเรื่อง One Piece Film Red เนี่ย อ่ะ เริ่มกันเลย movie ภาคนี้ก็เหมือน movie ทั่วๆไปแล้วผม ถ้าใครติดตามข่าวสาร One Piece เนี่ยก็จะรู้ว่า movie One Piece เนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถ้าจำไม่ผิดนะผม ย้ำว่าถ้าจำไม่ผิดเรื่องในอดีตใน One Piece Film Red เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นจริง เฉพาะอันที่เป็นฉาก flashback นะผมก็คืออูตาเนี่ยมีตัวตนเลยทำลายหลัก อ่ะ มาถึงจุดนี้แล้วถ้าเป็นจริงเนี่ยลูฟี่เอาเลย เส้นทางพระเอกสายฮาเลม นายทำได้เพื่อน <laughs> นอกเรื่องแล้วครับผม อ่ะต่อ ด้านเนื้อเรื่องนี่ผมเฉยๆนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ดูง่ายดีแม้จะไม่ได้จัดเต็มจนสุดเท่าไหร่ อันนี้เห็นมีคนบอกนะครับว่ามันไม่ค่อยสุดซึ่งผมก็เองก็เห็นด้วย เพราะว่ามันมีจุดที่น่าจะขยายและขยี้หนักแต่มันก็ไม่ได้ทำ อันนี้คือไม่ได้ทำจริงๆนะผม แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ แม้มันจะไม่ได้ขยี้จุดที่ควรจะขยี้เนี่ย ไม่บอกแล้วกันว่ามันคือส่วนไหน แต่เป็นว่าไปดูเองแล้วผมก็เนื้อเรื่องไม่ได้แย่ผมถือว่าดูได้ ถือว่าดูเพลินๆได้อยู่ ส่วนฉากแอคชั่นอันนี้ดีงามมากเลยผม อาจจะมีบางฉากที่ไวไปมั่ง แต่โชคดีผมเล่นเกม Doom มาแล้ว เลยทำให้มีภูมิต้านทานภาพไวเกินเหตุหน่อย แต่จะบอกว่านี่คือภาคสำหรับ fanboy ผมแดงแชงคูสนะผม จะไม่ขอ spoil นะผม แต่จะบอกไว้ว่ากลุ่มผมแดงเก่งกาจสมสมกับที่เป็นสี่จักรพรรดิมากเลยผม บอกในแค่นี้จริงๆว่ากลุ่มผมแดงเนี่ยเก่งกาจสมเป็นจักรพรรดิ ก็คือสมกับที่ในสมกับที่ว่าเขาโม้มาตลอดเวลาที่ผ่านมาผม ที่โม้แล้วก็ดูเหมือนจะอวยแชงคูสหนักมากเนี่ย ภาคนี้ถือว่าคุ้มอยู่ถือว่าเออ ตอบโจทย์ได้ดีอยู่ และคิดว่าคนที่ดูถูกดูแคลนผมแดงเนี่ยน่าจะมีเหวอกินมั่ง แต่ไม่ spoil แล้วกันผมไปดูเอาเองแล้วกัน จะรู้ว่าจะได้รู้ว่าแชงคูสเนี่ย แล้วก็พรรคพวกเนี่ยสุดยอดแค่ไหน ส่วนภาพสวยดีงามตามภาษา movie ผมไม่ผิดหวังเท่าไหร่เลย เห็นมีคนบอกว่าผิดหวังนะ แต่พอผมไปดูแล้วมันก็สวยใช้ได้นะผม ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย แล้วก็ดูดีในระดับหนึ่งด้วย แต่ที่เด็ดสุดเลยก็คือเพลงประกอบหนังครับผม มันสุดยอดมากมายสุดๆไปเลยครับผม เพราะทุกเพลงผมชอบทุกเพลงนะผมไม่รู้ ไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะฟังเพลงไหนก่อนเป็นอันดับแรกดี เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอให้มันมีดูสตรีมมิ่งออนไลน์แล้วกัน เดี๋ยวจะค่อยย้อนไปฟังเพลงบ่อยๆแล้วกัน ถือว่าเพลงเพราะมากผมภาคนี้ จัดเต็มเรื่องเพลงจริงๆ และตัวอูตะนี่ก็ทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็การออกแบบเนี่ย ผมว่าทำออกมาได้ดีนะผมไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลย ถ้าเกิดจะให้มีในไทม์ไลน์หลักเนี่ย อ่ะ อาจารย์ครับ เอาเข้ามาเลย แล้วก็ให้ลูฟี่เนี่ย เป็นพระเอกสายฮาเลมเฮ้ย พอแล้วครับผม พอแล้ว ขอโทษด้วยที่นอกเรื่องนอกเรื่องไปไกล Movie นี้ถือว่าคุ้มค่าแก่การไปดูเลยนะครับ ผมตัวส่วนตัวผมเนี่ยให้แปดเต็มสิบเลยละกัน เพราะว่ามันสนุกดีถึงแม้จะไม่ได้ขยี้เน้นเนื้อหามากมายนัก แต่ว่ามันดูเพลินนะผม เพลงประกอบเนี่ยถือว่าดีมากเข้ากับเข้ากับฉากที่เขาเปิดเปิดมาเลยทีเดียว เปิดกันเลยทีเดียวครับผม เอาง่ายๆว่าเพลงประกอบเนี่ย เพราะแล้วก็ภาพสวยแถมเข้ากับฉากที่เปิดเพลงด้วยครับผม พูดง่ายๆแค่นี้แล้วกันครับ และที่สำคัญเลยก็คือกลุ่มผมแดงได้โชว์เทพหนักมาก ผมไม่ spoil แล้วกันว่าโชว์เทพยังไงแต่ ถ้าคุณไปดู movie นี้เนี่ย คุณจะกล้าพูดเลยว่าแชงคูดเนี่ยคือจักรพรรดิที่เก่งจริงๆ คุณจะยอมรับในตัวแชงคูดมากขึ้นเลยถ้าคุณไปดูภาคนี้ อ่าก็ Podcast Review ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยครับผม ขออภัยด้วยนะผมที่ผมไม่ได้ทำรีวิวแบบดีๆเหมือนอย่างพี่หนอนหนังรีวิวหรือคนอื่น เพราะว่าผมเองก็ขี้เกียจทำผมแต่ไว้เอ่อไว้ตัวผมเนี่ยกล้าทำกล้าอะไรเนี่ย จะลองทำดูก็ได้ครับผม แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ